มีทางบ้านถามมาว่า การเรียงลำดับของศีลข้อ 1 ถึงข้อ 5 มีความสำคัญหรือความหมายอย่างไรบ้างครับ มีหลายนัยยะคุณโยมนัยยะหนึ่งก็คือว่าเป็นการเรียงตาม ลำดับของ มหานรก ใครผิดศีลข้อ 1 ปาณาติบาตไปฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์ ตายแล้วก็ไปตกนรกมหานรกขุมที่ 1 ผิดศีลข้อ 2 ก็ลงมหานรกขุมที่ 2 ไล่ไปถึงศีลข้อ 5 ก็ลงมหานรกขุมที่ 5 นี่เป็นต้นเนี่ยไล่เป็นชั้นๆไป แต่ว่ามันจะไม่ได้ตรงไปตรงมาอย่างนั้นนะเพราะคนเราไม่ได้ทำกรรมอย่างเดียวนี่ใช่ไหม วันนี้ไปฆ่าสัตว์แต่พรุ่งนี้ทำบุญ มะรืนเนี่ยไปสวดมนต์นั่งสมาธิคนเรามักจะผสมผสมกันอยู่เพราะฉะนั้นการให้กรรมเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากแล้วยังมีอาจินกรรมคือทำบ่อยๆ ก็จะดึงไป แต่ก็มีอสันกรรมอีกว่าก่อนตายนึกถึงสิ่งดีๆก็จะไปดีนึกถึงสิ่งแย่ๆพลาดไปแย่ก็ได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่ได้ตรงๆว่าทำอย่างนี้ก็ต้องไปตรงโน้นเลยแต่สิ่งที่เราเองควรทำคือว่า บาปกรรมสิ่งที่ผิดศีลเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งเราไม่ทำอย่างเด็ดขาดถ้าเคยผิดไปแล้วช่างมัน มันผ่านไปแล้วลืมซะ พยายามอย่าไปนึกถึงนึกก็เหมือนกับคุยขึ้นมาทบทวนย้ำไม่เอาลืมไปเลยพยายามลืม แต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องผิดศีลผิดธรรมเราจะไม่ทำอีกอย่างเด็ดขาดทำแต่บุญกุศลอย่างนี้ชีวิตของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเจริญพร